ครับผมวันนี้มี6ล้อถูกๆมานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น KM นะครับผมเครื่อง Toyota ฟิตเครื่องใหม่นะครับคันนี้เราทำเครื่องใหม่ ฟิตใหม่เลยนะฮะเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแบนตีปอกใหม่นะครับ4สูบฮะเครื่องยนต์4สูบ100แรงม้าครับ นี่ครับ คันนี้ไม่ดำนะฮะกระบะไม้มะค่าโมง พื้นไม้นะครับไม่ใช่ดำนะครับตามสภาพนี้ครับเครื่องดีเบรกดีพร้อมใช้งานครับ คันนี้เราขายตั้งมาทุนแล้วนะครับ 110,000 บาท <coughs> นี่ครับผม ขาย 110,000 บาทนะครับคันนี้ ใช้งานได้เลยนะครับ ทะเบียนมีนะครับ ราคาถูกๆครับถูกกว่าแต่นอีกนะฮะ เครื่องยนต์ก็ทำใหม่แล้วนะครับ นี่ฮะ 110,000 บาทส่งฟรีครับผม ท่านใดต้องการเอาไปเข็นอ้อยเข็นมันนะครับ เข้าไร่เข้าสวนเหมาะมาก ครับสภาพยางดีเลยนะครับ ยางหน้าพิสโตนครับ เรเดียนนะยางหน้าเรเดียนเลยครับผม นี่ครับ ยางหลัง ดอกยังสวยอยู่ครับ ใช้งานปกตินะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์นี่เราฟิตใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวลอง ติดเครื่องฟังเสียงครับ แต่มองสนามท่อสูตร นะครับ เดี๋ยวครับไปดูครับ ครับไปดูเลยฮะยาวๆครับผมอึ๊บ รอลมนิดนะครับผม ถ้าไฟแดงขึ้นตรงนี้แสดงว่าลมน้อยครับ รอให้ลมเต็มกันนะครับผมครับ ตัวนี้5เกียร์เดินหน้าครับ มีภายในครับ ทะเบียนแจ้งม79ครับผมทะเบียนแจ้งม79นะฮะ แจ้งจอดอยู่นะครับ ไฟแดงดับแล้วครับ ลมเต็ม เกียร์เข้าง่ายเลยครับ เบรกอยู่ นี่ครับผม6ล้อ KM นะครับ เครื่องยนต์4สูบนะฮะ100 แรงม้าครับใช้งานปกติทุกอย่างครับ ราคา 110,000 บาทครับจะส่งฟรีนะครับ ถ้าชอบจะสนใจก็มาทดลองรถได้ที่กำแพงแสนนครปฐมนะฮะ กระบะสวยครับ ยางดีนะฮะ เครื่องดีมากครับ นี่ครับผม เลือกจากคันนี้ก็ได้นะครับเรามี2คันให้เลือกนะครับคันนี้ก็อยู่ 140,000นะครับคันนี้ 140,000 เครื่อง145แรง ที่เครื่องฮีโน่145แรงครับ นี่ครับ ครับ วิ่งไม่หอนไม่ดังนะครับสำหรับเกียร์และเฟืองท้ายนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้ไม่ได้ขับให้ดูนะฮะเพราะว่า อยู่คนเดียวนะครับผม จะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ใช้งานได้เลยนะครับ ราคา 110,000 บาท KM นะครับเครื่อง100แรงม้านะครับแรงดีนะฮะยางเยิงสวยเลยส่งฟรีครับทั่วประเทศ 0810076640 เบอร์โทรศัพท์นะครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ